รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
จุดเปลี่ยนก็คือพี่แตนทอง
หลาย ๆ อย่างเครียดไปหมดเลย ก็เลยตัดสินใจว่าเอาออก
ผมเนี่ยดังมากนะขึ้นหน้าหนึ่งผมเป็นคนยุให้ไปทำแท้งโอ้โหบรรลัยจักรเลยตอนนั้น
พี่แตนไปถึงบุกห้องเลย
อ้าวหนู สวัสดีค่ะพี่แตนเองหัวพี่หายไป3 วันนะคะโอ้พี่รู้แล้วหนูอยู่ที่นี่เองพี่ก็สบายใจนึกว่าเขาตายไปแล้วเขามีงานมีการเขาก็คงแบบสามารถจะดูแลอีกหลังหนึ่งได้แล้วมั้ง
อ้าว อันนี้เป็นคำถามหรือเปล่าคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาเจอกันกับ Club Friday Show เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับ อยู่กับอันและพี่อ้อยพี่ฉอดด้วยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับคุณผู้ชมมาเป็นคู่เลย
ค่ะ
อยู่กันมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี โอ้ฟังดูเหมือนจะแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร แต่ระหว่างทางนะครับ ก็ใช้ไม้เท้านั่นแหละฮะตีกันมาตลอดทางเลยทีเดียวนะฮะ
มีบ้างมีบ้างค่ะ
เจอมรสุมสารพัดนะครับ แต่ที่สุดทั้งคู่ยังคงจับมือกันมาจนถึงวันนี้ได้ มาเปิดใจกับเราทุกเรื่องจริงวันนี้ครับต้อนรับทั้งคู่เลยครับ คุณแตนราตรีวิทยวัฒน์นะครับ และพี่เพชรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับพี่
เชิญค่ะเชิญค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะยินดีมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ยินดี
มากเลยค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะโอ้พี่เพชรเป็นไงคะรู้สึกว่าตอนนี้งานหนักเหมือนกันเนาะ
เป็นผู้กำกับมือทอง
งานชุกงานชุก
ใช่งานเพียบเลย
ก็มันงานที่ต้องทำนะฮะเขา
ค่ะ
มอบหมายมาก็เหมือนจับยัด
กำกับละครตอนนี้สาม
สามเรื่องครับแต่ว่ามันก็สลับกันไปสลับกันมาแต่ว่ามันเวลามันแน่นขึ้นนะไม่ดูโลมั่งก็ดูบทไป casting มั่งไปอะไรพวกนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ประชุมอีก
ค่ะวันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะคะที่ได้แบบว่าสัมภาษณ์และคุยถึงเรื่องความรักของทั้งพี่เพชรแล้วก็พี่แตนด้วย
อ้าว
ผมก็ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นกลัวความแตก
ได้ยินว่าก่อนจะมานี้พี่เพชรบอกกับภรรยาว่าเบาๆหน่อยนะเธอ
เอาละแม่ โอ้ไอ้เรื่องเราก็เบาไม่เป็นซะด้วย
ผมนึกบอกว่าอ่านแรกที่กับพี่ไหมเนี่ย
โอ้ยอย่าเลย
พี่แตนล่ะคะพี่แตนเข้าสู่วงการแบบนางแบบเพราะตอนนั้นคือสวยเป๊ะปังมาก
ก็ประมาณนึงค่ะ
ๆค่ะ
ประมาณสมัยก่อนนางแบบลูกครึ่งดาราลูกครึ่งแบบหรือนางแบบลูกครึ่งยังไม่ค่อยมี
ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วพอเราก็มีหนึ่งในสองสามคนนั้นแล้วก็เลยแบบมีชื่อขึ้นมา
เรามาเจอกันได้ไงคะ
มาเจอกันเพราะว่าจากนางแบบมาเล่นละคร
ค่ะ
ก็จะมีผู้กำกับคนหนึ่งก็บอกว่าอยากได้ดาราหน้าใหม่มาเล่นละคร
ค่ะ
ก็เลยมาเจอตัวเนี้ยค่ะเจอคนนี้ <laughs> อุ้ยโทษทีเจอคนนี้
คนนี้
คือตอนนั้นเราก็ไป
ค่ะ
ละคร
แอบดูมีนางเอกใหม่มา3 คนแล้วก็แอบดูหลังมอนิเตอร์หลังกล้องกันแบบเฮ้ยโหไอ้นี่ตัวเล็กไอ้นี่สวยนี่รู้ลูกครึ่งแย่งกันครับ
ค่ะค่ะ อ๋อ
แย่งกัน
ค่ะ
ตอนนั้นที่พี่แตนเข้ามาเล่นละครตอนนั้นพี่แตนถือว่าย้อนกลับไปตอนนั้นเราดังจากการเป็นนางแบบหรือยัง
ได้แล้วค่ะ ติดอะไรนะ top 10 นางแบบเซ็กซี่
อื
มาก่อนนะคะ1 ใน
ม
10อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดูนะ หน้าสามีเธอเนี่ย
ช่วยดูสายตาแล้วตอนนั้นพี่เพชรคือเห็นพี่แตนปั๊บแล้วเล็งเลยไหมคะว่าเฮ้ยชอบ
1 ใน 10
ตอนนั้นใช้หวานอยู่ครับ
คนนี้ คือ
เพราะไม่รู้3 คนคนไหนเพราะไอ้กาตมาก็เล็งไอ้นี่ไอ้เกมก็เล็งแล้วก็สลับคือไม่สั้นไม่ยาวก็จับกันไม่ถูกนะแล้วก็เอ้ยเขานี่ดีกว่านี่เดี๋ยวลองแซวน้องคนนี้เอ้ยเดี๋ยวของผมเดี๋ยวผมแซวนี่เองอะไรเงี้ยก็เกลี่ยกันไปเกลี่ยกันมาก็แบบ
ค่ะ
ก็เหมือนกลายเป็นงานพูดคุยกันสนุกกันในกลุ่ม
อืมค่ะ
ก็เลยกลายสนิทสามดาราใหม่อะไรเงี้ย
เขาไม่ได้เล็งนะคะเราเนี่ยเล็งเขาอยู่
เอาจริงเหรอ
<laughs> คือเราเล็งเขาบอกว่าคือพี่เอ๋ก็เป็นคนน่ารักนะเอ๋สมัยเขาก็เป็นคนหยอกล้ออะไรสนุกสนานพี่เกมก็เป็นคนน่ารักแต่นี่เขาขรึม
ค่ะค่ะ อ
มือไม้ไม่ถึง
ื ม
พูดอย่างเดียวมือไม่เอื้อมไม่ยาวไม่อะไร
อ๋อ
อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ว่าพวกพี่เขานะแต่เราดูแล้ว1
ค่ะค่ะ
ใน 3เนี่ยคนนี้คงจะไม่เจ้าชู้ที่สุด
โอ้โหคัดมาเลย
อะไรอย่างเงี้ยเรามองด้วยสายตาของเราเองอะไรอย่าง
ค่ะ
เขามองถูกตั้งแต่แรกครับ
เงี้ย
จริงเลยเหรอคะพี่เพชร
ย้อนได้ไหมคะ มีโดเรมอนไหมคะ
แต่ความรักก็เริ่มต้นจากการที่พี่แตนไว้วางใจคือแบบเฮ้ยมาช่วยสอนขับรถหน่อยสิ
คือแดนเนี่ยเพิ่งหัดขับรถแล้วยังขับไม่แข็งแรงใช่ไหมคะก็เลยบอกว่าพี่ขับรถจริงๆแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวจริงๆแล้วอะตั้งใจอยากให้เขามาสอนขับรถจริงๆหรือว่า
บวก
อ่อย
50 50 50 50ค่ะคือ 50 50อยากจะรู้จักตัวตนของเขาด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วอย่างหนึ่งก็อีก50ก็อยากจะแบบว่ามีเพื่อนคนขับรถเพราะว่าเล่นละครเรื่องเดียวกันที่เป็น
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่แตนมีรถก่อนที่จะขับรถได้คล่องแคล่ว
ใช่ค่ะก็เอารถมาก่อนเพราะว่าเขาขายให้มันไม่แพงมากรีบตะครุบไปเลยซึ่งตัวเองก็ยังขับไม่แข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถามพี่เขาว่าแข็งขับรถแข็งแรงไหมเขา
ก็เอารถมาก่อน ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาถามก่อนว่าแข็งไหมก่อน
บอกว่า
ผมก็บอกว่าก็ใช้ได้
เขาก็บอกว่าแข็งทุกอย่างอะเขา เราก็เลยอนุญาตชวนเขามาช่วยขับอะ
เอาจริงๆตอนนั้นน่ะปิ๊งจริงๆเหรอ
ค่ะ
คือปิ๊งไม่ได้ปิ๊งถึงแบบว่าต้องเป็นแฟนนะคือปิ๊งอยากคุยด้วยดูเขามีอะไรในตัวเยอะจังเลยคนนี้มีคารมมีการพูดกันจาไม่คือรู้ไม่รู้เรามองผิดหรือเปล่านะทุกวันนี้ไม่รู้มองผิดได้ยังมาหาจุดไม่ได้นะ
เอาไว้
<laughs> คืออยากรู้ว่า1 ใน 3 คนนะคนนี้เราสนใจที่สุด
ขับรถไปขับรถมาแล้วมีความรู้สึกที่ดีเกิดขึ้นตอนไหนอะคะ
มันมาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวค่ะพวกนี้มันมาโดยการที่แบบถามนู่นถามนี่ถามใช้อะไรก็ง่ายคือผู้หญิงตายตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ใช้ง่าย
ยอมรับไหมคะว่าผู้หญิงจะตายแบบใช้ไปซื้อน้ำแข็งก็ไปใช้ไปซื้ออะไรก็ไป
ค่ะ
ใช้ไปซื้อโกเต็กยังไปเลยครับ
จริงเหรอ
จริง
ตอนนั้นคือ
ไม่คือผมเป็นคนที่ยังไงอ่ะจริงๆสมัยก่อนเราเรียนโรงเรียนชายล้วนอะนะ
ค่ะ
แล้วบอกตรงสมัยเรียนเนี่ยไม่ประสีภาษาเรื่องผู้หญิงเลย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราบ้าเล่นกีฬาสมัยนู้นเล่นกีฬาเราเตะฟุตบอลเล่นกีฬาทุกประเภทเลย
ค่ะ
ยิมนาสติกว่ายน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วเราจะไปแตะตัวผู้หญิงแล้วยังไงวะอะไรไม่กล้าแบบประเภทผงผางเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะคอยแบบคอย
ค่ะ
take care ชอบ take care คน
อืม
take care สมัย
นี่แหละ
เพื่อนคุณแม่แล้วก็ take care พาลงบันไดอะไรเงี้ยมันเป็นนิสัยที่แม่สอนไว้ว่า
ค่ะ
แต่เราไม่เคยฮะเราเป็นผู้หญิงที่ทำงานมากับตัวเองทุกอย่าง
อืม ค่ะ
เรามีน้องต้องเลี้ยงมีพ่อแม่ต้องคอยดูแลพี่น้องใหญ่โตมากครอบครัวใหญ่ค่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีคนมาดูแลเราต้องดูแลตัวเราเองพอมาเจอคนเนี้ยใช้ไปซื้ออะไรใช้ทำอะไรก็ไปอ่ะจนเราแบบว่าเขาเป็นได้ทั้งแฟนก็ได้เนาะเป็นเพื่อนก็ได้เป็นพ่อก็ได้เป็นแม่ก็ได้ในตัวเขาเนี่ยเขาแบบ
มาก ค่ะ
ใช่
เขาเหมือนเขาดูแลเราด้วยค่ะ
แปลว่าขับรถไปมาไปสอนขับรถไปมาจนตอนนั้นเป็นแฟนกันแล้วป่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่กึ่งแต่ว่า
คือใกล้ๆจะจบละคร
ใช่
เรื่องหนึ่งใช้เวลาก็ประมาณ 7-8 เดือนนะคะ
หลายเดือนค่ะ
อื
7-8 เดือน
โอ้โห นาน
ม
เขาใกล้
ง
ค่ะค่ะ
ใช่แต่ตอนนั้นเราผมยังไม่มีรถไงฮะผมก็แบบติดรถคนนี้ไปบ้างใครจะไปไหนพี่เอมารับหน่อยใครยังไม่รถไป แล้วก็เขาก็บอกโจทย์ใหญ่มาว่า ถ้าจะจีบแตนไปซื้อรถมา เพราะตอนนั้นผมเที่ยวเยอะ
อืม ค่ะค่ะ
เงินหมดไปกับงานกลางคืนเยอะอะฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วทั้งที่มันเปิดมีทั้งไฟแวบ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 อะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาบอกเขาก็คืออยากให้เรามีแสดงอะไรตัวอย่างที่มันเป็นการสะสมทรัพย์สมบัติบ้างไหมอะไรเงี้ย
ค่ะ
ไปซื้อรถมือสองเลย
ซึ่งก่อนจะไปตรงนั้นเนี่ยพี่แตนเปิดทางก่อนแล้วล่ะเล็กๆโดยการเปิดทางโดย
ใช่ คือ ก็ถามเขาก็อย่างเงี้ยเป็นคุยอยู่แล้วว่าเธอมีเมียหรือยังเธอมีแฟนหรือยังพี่มีแฟนอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ยเดี๋ยวแฟนว่าอะไรคือเราก็ต้องถามเขาตลอดอยู่แล้วว่าวันนี้
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาดูแล้วก็เขาไม่น่าโกหกเราอะนะแล้วก็เราสังเกตว่า
แล้วเขาตอบว่าไงคะ
เขาก็บอกไม่มีเขายังโสดอยู่แต่เพียงแต่ว่าเขายังเที่ยวเฮฮาเพราะว่าเขายังมีงานกับเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็ไม่ว่าตรงนั้นนะเราก็ใช่ไปที่บ้านก็ไปดูนะอันนี้นะยอมรับว่าเขาพาเราไปบ้านนะเขาเข้าห้องน้ำเราก็ไปเปิดดูตู้มาเลย
นึกว่าเปิดห้องน้ำดู
ตู้มีเสื้อผ้าผู้หญิงไหมมี
อ๋อ
อ๋อ
รองเท้าผู้หญิงไหมคือแบบ
ต้องเช็คก่อน
เช็ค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 
เป็นโรคจิตไปเลยอะค่ะอะไรอย่างเงี้ยในรถเวลาเขาคือเข้าบ้านปุ๊บเราก็รีบเปิดประตูรถเขาเลยมีอะไรอยู่ในรถบ้างไหม
เส้นผมยังไงยาวผมสั้นอะไรต่าง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็
ก็เป็นจนปัจจุบันเนี่ยครับ
30 ปีมาแล้วยังไม่หาย
ก็จะเปิดดูอยู่ว่ามีอะไรไหม
30 ปีผ่านไป
ๆยังเช็คอยู่นะ
กลับบ้านทุกเย็นคนรถ
แหม ไอ้30 ปีนี่ไม่ใช่เจออย่างอื่นด้วยสิคะ
นี่ซึ่งพี่เพชรคะขนาดพี่แตนถามขนาดนี้แล้วอะแปลว่าเราก็ต้องน่าจะรู้แล้วนะว่าเขาคงรู้สึกดีเขาคิด
เขาคิดแล้วอ่ะ
ก็จริงๆเรามองเขาตั้งแต่เขาเป็นคนติดดินตั้งแต่แอบดูเขาตั้งแต่หลังกล้องเวลาเขาเข้าฉาก
แล้ว ค่ะ
คือเป็นคนซื่อเป็นคนตลกแล้วพูดอะไรโก๊ะ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเราจะโอ้โหแล้วว่านี่ฝรั่งเหรอวะเนี่ย
คือเมื่อก่อนดังมากเลยค่ะบอกหน้าฝรั่งอินเตอร์มากแต่ทำไมไม่ได้ค่อยรู้เรื่องอะไรเลยอะเรื่องภาษาอังกฤษก็ไม่เป็นภาษาอะไรที่แบบยากๆเราก็ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยนี่เขาก็คอยสอนเรา
ค่ะ ค่ะ พอเริ่มมีความรู้สึกที่ดีต่อกันแล้วอย่างแต่ก่อนแน่นอนค่ะเวลาเป็นดาราปั๊บหนึ่งเรื่องของความรักมันต้องปิดไว้ไหมคะพี่
พอเริ่มมาเป็นมีความรักเนี่ยเราก็สัญญากันเลยว่าพี่เพชรหนูเนี่ยคือแตนเนี่ยมีชื่อ
ค่ะ
คนรู้จักเราหาตังค์ได้เราต้องมีความรับผิดชอบเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ไอการที่มีคู่กันเนี่ย มันสมัยก่อนมันยังไม่ค่อยกล้าเปิดเผยกันไงฮะ
ค่ะค่ะ
ทำได้ไหมถ้าทำได้ก็ลองมาเป็นแฟนกัน
อื
ดูอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะเสนอตัวก่อนตลอดเลย
มหลายเงื่อนไข
หนูมันก็หายยังไงไม่รู้เนอะ
พี่เพชรทำอะไรบ้างคะ
ค่ะ
สมัยนั้นสมัยผู้ชายเราบอกว่ามีแฟนได้ ในถ้าเปิดเผยจริงๆนะแต่ด้วยความเป็นคนรุ่นใหม่ของเขาที่แบบเพิ่งเข้ามาในวงการแล้วกำลังตัวฮอตอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บอกนั้นเราก็บอกได้เพราะเราก็ไม่ได้มีใครตอนนั้นนะ
เขาก็จ้องเราด้วยนะเขาก็เลยบอกได้
อ๋อ
เขาบอกได้ คือแต่เขาก็ทำตามทุกอย่างที่เราข้อเสนอเรานะคะ
ค่ะ
คือขับรถได้ไม่มีตัวเขาเนี่ยในเรื่องเนี่ยขับรถได้นะแต่
คนขับรถก็จ้างไม่กี่บาทนะ
อันนี้ไม่ฟรีอันนี้ฟรีเลยนะคะ
อ๋อฟรี
อ๋อ
อันนี้ฟรี
โอเค
เสียเป็นบางส่วนของร่างกายครับ
เลย บ้า
จริงๆแล้วขับรถผมถ่ายละครช่อง3ไปส่งเขาที่ทองผาภูมิกลับมาถ่ายละครเสร็จกลับไปรับเขาทองผาภูมิเป็นอย่างเงี้ย5
ค่ะ โอ้โห
วัน
แต่ก็ทำทุกวัน
ทำทุกวัน
นั่นเนี่ยอย่างเงี้
พี่
อ๋อก็ทำได้ทุกอย่าง
ยค่ะ
ก็ทุ่มเทอยู่เนาะ
จริง
ใช่
โอ้ชั่วโมงนั้นเป็นอันทุ่มไหมล่ะ
เขาหวังต้องการอะไรก็ไม่รู้
แต่ว่าพูดตรงๆชั่วโมงนั้นน่ะแบบเขาก็เป็นแบบ
มันเราด้วยความที่เขาซื่อด้วยเวลาบางอย่างที่เขาไม่รู้จริงๆอะไรเรื่องในวงการเรื่องของ เวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยอะไรที่เขา ขาดไอ้ไม่รู้ตรงนี้ประสบการณ์นี้เราก็จะคอยบอก
พี่เพชรถามจริงๆนะชั่วโมงนั้นน่ะ คิดจริงจังปะ
คิดนี่
ไม่หมายความว่าแบบจริงจังแบบคิดไปไกลกับคนคนนี้ป่ะหรือแค่แบบ
โอ๊ย ไม่เคยเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น
อื
จริงๆถ้าเราจีบใครจริงๆเราแบบคือจีบเลยอ่ะแล้วแบบเราก็ทุ่มไปกับเขาเลยว่านี่เราจีบคนนี้นะอะไรเงี้ยเราเคยฝันว่าอยากมีเมียฝรั่งอยู่แล้วไง
ม ค่ะ ค่ะ แล้วตอนที่ว่าต้องหลบหลบเนี่ยหลบหลบยังไงบ้างคะพี่เพชร
ก็หลบอะคือไม่ให้ใครรู้เลยอะก็ไม่ให้ใครรู้คือเขาไปส่งเราเราต้อง
ค่ะ
คือพูดว่าอีกประมาณ50 เมตรถึงกองถ่ายเนี่ย
ค่ะค่ะ
เราก็ต้องเดินไปเองนะ
หรือบางทีผมต้องลงแล้วให้เขาขับเข้ากองไปก่อนแล้วเราก็ไปนั่งรอแล้วค่อยเดินไปเอารถอะไรเงี้ยแล้วแต่จังหวะกองตรงไหนที่แบบ
เอาให้เขาเอารถขับออกไป อะไรแล้วแต่นะคะคือสมัยก่อนนะรู้ไม่ได้ในกองรู้เดี๋ยวมันก็ล้อกันเดี๋ยวก็เป็นข่าวนู่นข่าวนี่อะไร
อื ม ค่ะ
นี่เขาใหม่ด้วยเขาเพิ่งขึ้นมาด้วยอะไรเงี้ย
อย่างเงี้ย แล้วก็มันก็เสียหลายๆอย่างนะคะมันก็
ไม่เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแบบเป็นนางแบบเซ็กซี่เนี่ยแน่นอนอย่างฮอตมากถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่ามีแฟนแล้วยังไงก็ตามมันมีผลต่อเรตติ้งเหมือน
ใช่ มันก็
ใช่ครับ
กันนะคะ
มันเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นเนี่ยสู้เราไม่บอกใครดีกว่าเราแล้วเราก็ไม่ได้โกหกใคร
ค่ะ
ไอ้เราคันปากแล้วอยากจะบอกโหยกูควงฝรั่งนี่กูจีบแล้วเรายังไม่กล้าเลย
ว่าเรา
แล้วตอนนั้นเวลาที่แบบว่าด้วยความเป็นแบบว่าสาวเซ็กซี่อะ คนที่จะเข้ามาเงี้ยพี่เพชรหึงไหมล่ะ
อุ้ย
คือไม่ก็มีส่วนคือแบบเราก็พยายามกักทุกทางอย่างพวกทั้งพี่เกมพี่เอ๋แล้วบอก
ค่ะ
พี่นี่เนี่ยหมูที่หลกเนี่ย แล้วบางจีบพี่เพื่อเดี๋ยวเพื่อนผมอาจารย์บอกนั่นใครกันนั่นอ๋อเพื่อนสวนกุหลาบ <laughs> อะไรบางทีบางวันแตงก็ไปรอผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะอ๋อ
อืม
คือจริงๆแล้วเราบอกสัญญากันแล้วว่าจะไม่ให้ใครรู้เลยอะไรอย่างเงี้ยื
อ ม
มันก็เขาก็ทำตามที่เราต้องการใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เลยเป็นความว่าผู้ชายคนนี้เขาเก็บความลับได้ดีมากสำหรับเรา มันก็ผ่านมาโดยที่เป็นอย่างนี้มาตลอดนะคะ
ค่ะ
ระยะกี่ปีกี่ปีมันก็มีการมันต้องมีอะไรให้เราปกปิดตลอดนะทุกอย่างต้องปกปิดมาตลอด
ค่ะ
ไม่ว่าจะเรื่องอะไรทั้งสิ้น
อืม แต่ว่าปกปิดมาตลอด ทั้งที่จริงๆจะว่าไปความรักก็สุกงอมแต่ถ้าให้พูดกันตรงๆก็คือทั้งสองท่านไม่ได้แต่งงาน
ครับ
ไม่ได้แต่งค่ะ
ใช่
เพราะว่า
ไม่ได้แต่ง มันก็หลายอย่างหนึ่งเราก็มันยังไม่พร้อมไม่ถึงว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันยังไม่พร้อมเลยแล้วก็ยังเป็นดาราที่คนต้องการดูเราอยู่
อืม
แล้วก็เราต้อง เงินทองก็ยังไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพ่อแม่เราก็ยังไม่รู้ว่าจะจูนเข้าหากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ
อืมค่ะค่ะ
เราคือคิดไปเยอะคิดใหญ่คือเรารู้กันแค่สองคน แค่เรารู้แค่สองคนอย่าเพิ่งไปบอกใครนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
แต่มันก็มีสิ่งที่ ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
ใช่
นั่นก็คือ
โดยที่เราอาจจะแบบพลังพลาดไป หลายๆอย่างเครียดไปหมดเลยทำไงดีเนาะก็เลยตัดสินใจว่าเอาออก
อืมค่ะ
แต่ใจเองนะคะโดยที่ไม่ได้บอกใครเลยว่าจะเอาลูกคนนี้ออก
บอกเขาไหม
ไม่บอก
ไม่บอก
เพราะรักก็คือรัก